สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับมันส่งงานนะครับ อันนี้เป็น Toyota Yaris นะครับ อันนี้นะครับให้ดูงานเก็บสายนะครับ ตัวนี้นะครับสายไม่เกะกะเลอะเทอะหลังหลังโคมแน่นอนนะครับ อ่านี่นะครับทั้งสองข้างนะครับ อันนี้งานเก็บสายหลบบลาดหลบทุกอย่างนะครับ จะเห็นแค่สายวงแหวนแค่นี้นะครับนี่นะครับ อ่านี่ครับสายวงแหวนเห็นแค่นี้นะครับ คันนี้เป็น Toyota Yaris นะครับ ลูกค้านะครับ จากของเดิมนะครับ เป็น projector โรงงานอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าเข้ามาทำการปรับเปลี่ยนนะครับ เป็น projector นะครับ BI-VOX สามจุดหนึ่ง นะครับ พร้อมวงแหวน บี เอ็ม Style นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ลูกแก้วนะครับ ปรับเปลี่ยนเข้าไปนะครับ อยู่ตำแหน่งเดิมเป๊ะๆนะครับ ไฟหรี่ครับ เปิดไฟหรี่มาก็จะมีวงแหวน บี เอ็ม Style ติดเลยนะครับ ไฟต่ำครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ลูกแก้วอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ ไฟสูงครับ สามารถทำงานเป็น bi-xenon ได้เหมือนเดิมปกติเลยนะครับ สูงต่ำในตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นแสงหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ ตัวนี้เป็นเส้น cut off คมๆเลยนะครับ เห็น cut off ชัดเจนนะครับ มีเส้น blue effect นะครับกันแสงแยงตานะครับ สูงครับ ไฟสูงเปิดทีสว่างทั้งซอยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถหน่อยนะครับ สูงครับ แสงในตัวรถและนอกตัวรถนะครับ สว่างไม่ต่างกันเลยนะครับ ทางร้านนะครับ มีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ติดตั้งชุด projector แบบนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook นะครับ บี ที Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับ อ่างานดีงานดีนะครับ เก็บงานนะครับ ไม่รกเลอะเทอะแน่นอนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ